สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพิพัฒน์ธรรมหนังสือธรรมนะคะ อยู่กับฟ้าใสค่ะ
และผมมาวินครับผม วันนี้เราสองคนมีหนังสือดีๆ ที่บอกเลยว่า อาจจะเปลี่ยนมุมมองชีวิตของใครหลายคนไปเลยก็ได้ มาฝากกันอีกแล้วครับ
ใช่เลยมาวิน แต่ก่อนจะไปถึงหนังสือนะ ฟ้าขอถามมาวิน และก็ท่านผู้ชมทางบ้านด้วยเลย เคยรู้สึกไหมว่าเรากำลังเป็นทาสของความสวยความงามกันอยู่
โอ้โห คำถามเปิดมานี่จี้ใจดำเลยนะฟ้าใส <laughs> มันเป็นนะ ตื่นเช้ามาต้องส่องกระจกเช็คหน้าตัวเองก่อนเลย ริ้วรอยมาหรือยัง สิวขึ้นไหม เงินเดือนออกทีก็หมดไปกับสกินแคร์ เครื่องสำอาง เสื้อผ้าหน้าผมต้องเป๊ะตลอดเวลา
จริง แล้วไม่ใช่แค่กับตัวเองนะ กับคนอื่นก็เป็น เวลาเราไถโซเชียลมีเดีย เห็นดารา นายแบบนางแบบ หรือแม้แต่เพื่อนที่เขาดูดีมากๆ ใจมันก็สั่นๆเนาะ มีทั้งชื่นชม มีทั้งแอบอิจฉา บางทีก็เอามาเปรียบเทียบกับตัวเอง แล้วก็รู้สึกน้อย มันเหนื่อยเหมือนกันนะ ที่ต้องวิ่งตามมาตรฐานความงามของสังคมอยู่ตลอดเวลาแบบนี้
เหนื่อยจริง ซึ่งอาการเสพติดความงามที่เราคุยกันอยู่นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของหนังสือที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ นี่เลยครับ กายวิภาค อสุภกรรมฐาน ฉบับฆราวาส เขียนโดยคุณพิพัฒน์ธรรมครับ
ว้าว แค่ชื่อก็ ว้าวแล้วนะ กายวิภาค เหมือนตำราเรียนแพทย์เลย แล้วยังมีคำว่า อสุภะอีกนะ ฟังดูแล้วแอบน่ากลัวนิดๆนะมาวิน การมาคุยเรื่องความไม่งามในยุคที่ทุกคนบูชาความงามเนี่ย คุณพิพัฒน์ธรรมเขาบอกเลยว่า มันคือหัวข้อที่ทวนกระแสที่สุด เป็นยาขมที่สุด และเป็นเส้นทางที่คนส่วนใหญ่เลือกที่จะหลีกเลี่ยง
ถูกต้องครับ แต่ยาขมแก้วนี้แหละ ที่หนังสือบอกว่าเป็นยาขนานเอก ที่จะรักษาโรคร้ายทางจิตวิญญาณ ที่กัดกินเรามานับภพนับชาติ โรคนั้นก็คือ โรคราคะ คือความลุ่มหลงมัวเมาในรูปกาย ทั้งของตัวเองและก็ของคนอื่น หนังสือเล่มนี้เลยเปรียบตัวเองเป็นเหมือนตำรากายวิภาคศาสตร์ และชวนให้เราสวมบทบาทเป็นศัลยแพทย์ทางจิตวิญญาณครับ
ศัลยแพทย์ทางจิตวิญญาณ เท่มาก แต่ฟ้ายังมีคำถามคาใจอยู่นะ พอพูดถึงอสุภะหรือการพิจารณาความไม่งามเนี่ย คนส่วนใหญ่จะกลัวว่า ถ้าเราไปมองแต่ด้านที่ไม่สวยงามของร่างกาย เราจะไม่กลายเป็นคนเกลียดร่างกายตัวเอง เกลียดชีวิต มองโลกในแง่ร้ายไปเลยหรอ
นี่คือประเด็นสำคัญที่สุดที่หนังสือย้ำไว้ตั้งแต่บทแรก ๆ เลยครับฟ้าใส เป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติทั้งหมดนี้ ไม่ใช่การสร้างความรังเกียจ เพราะความรังเกียจมันเป็นโทสะ เป็นกิเลสอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน การเปลี่ยนจากรักสุดโต่งไปเกลียดสุดโต่ง มันก็แค่ย้ายจากคุกหนึ่งไปอีกคุกหนึ่ง
อ้าว แล้วถ้าเป้าหมายไม่ใช่ความรังเกียจ แล้วคืออะไรล่ะ
เป้าหมายที่แท้จริงคือการสร้างสภาวะที่เรียกว่า วิราคะหรือ dispassion ครับ วิราคะไม่ใช่ความเกลียดชังที่ร้อนรุ่ม แต่คือความเย็น เป็นสภาวะที่จิตของเราหายไข้จากความลุ่มหลงมัวเมา จิตมันจะค่อยๆ จืดจางจากความยึดติด สามารถชื่นชมความงามได้ แต่ไม่หลงไหลไม่ถูกฉุดกระชากลากถูไปตามรูปที่เห็นอีกต่อไป
อ๋อ เข้าใจแล้ว คุณพิพัฒน์ธรรมเปรียบเทียบไว้ดีมากเลยนะ เขาบอกว่าให้เราลองนึกภาพปรมาจารย์นักอัญมณีศาสตร์ คือมือสมัครเล่นจะตื่นเต้นกับแค่ประกายสวยๆของเพชร แต่ปรมาจารย์เนี่ย ขณะที่ชื่นชมประกายของมัน เขาก็มองทะลุไปเห็นโครงสร้าง ตำหนิ และความจริงที่ว่า มันก็แค่ก้อนคาร์บอน ความเข้าใจนี้ไม่ได้ทำให้เขาเกลียดเพชรนะ แต่มันทำให้เขาชื่นชมได้โดยไม่ยึดติด
ใช่เลย ซึ่งการจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ย หนังสือบอกว่าเรามีเครื่องมือป้องกันที่ขาดไม่ได้เด็ดขาด เปรียบเสมือนแว่นตานิรภัยที่ศัลยแพทย์ต้องใส่ตอนผ่าตัด แว่นตานิรภัยที่ว่านี้ก็คือ การเจริญเมตตาควบคู่กันไปครับ
อันนี้สำคัญมากจริงๆ เพราะถ้าเราพิจารณาแต่ความไม่สวย ความเน่าเปื่อยอย่างเดียว จิตใจมันจะแห้งแล้งหดหู่ได้ หนังสือเลยแนะนำว่า หลังจากที่เราพิจารณาเห็นความจริงของร่างกายแล้ว ให้เราน้อมจิตกลับมาแผ่เมตตาให้เขานะพูดกับร่างกายเราในใจว่า แม้เธอจะมีธรรมชาติแบบนี้ แต่ก็ขอบคุณนะ ที่ให้เราได้สร้างความดี ขอให้เธอมีความเจ็บป่วยน้อยที่สุดเถิด มันเป็นการสร้างสมดุลที่สมบูรณ์แบบมาก ปัญญาทำให้เราคลายจากความยึดติด ส่วนเมตตาก็ทำให้เรายังคงรักและดูแลร่างกายนี้อย่างดีที่สุดในฐานะเพื่อนร่วมเดินทาง
พอเราตั้งเป้าหมายถูก สวมแว่นตานิรภัยพร้อมแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลาเข้าห้องผ่าตัดแล้วแหละ หนังสือจะพาเราไปชำแหละร่างกายทีละส่วนส่วนเลย เริ่มจากกรณีศึกษาที่ใกล้ตัวที่สุดก็คือ ร่างกายของเราเองเนี่ยแหละครับ
มาถึงบทเรียนกายวิภาคของจริงแล้วสินะ บทที่ สาม การพิจารณาอาการ สามสิบสอง นั่นเอง คุณพิพัฒน์ธรรมอธิบายว่า โดยปกติจิตเราจะถูกหลอกด้วยภาพรวมที่สวยงาม การพิจารณาอาการ สามสิบสอง ก็คือการใช้ปัญญาเข้าไปแยกส่วน ทำลายภาพรวมที่หลอกลวงนั้น ให้เห็นส่วนประกอบตามจริงทีละชิ้น
ใช่ครับ อย่างหมวดแรกที่เห็นง่ายที่สุด ห้า อย่าง ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง ไฟใสลองคิดดูนะ ผมเนี่ยเราดูแลอย่างดี แต่พอร่วงไปอยู่ในจานข้าวเท่านั้นแหละ เรากลับรู้สึกรังเกียจทันที เล็บที่เราทาสีสวยๆ พอตัดออกมา มันก็คือแค่เศษซาก ฟันที่เรายิ้มสวยๆ ถ้าไม่มีริมฝีปากหุ้มไว้ มันก็คือโครงกระดูกดีๆ นี่เอง หรือว่าหนังที่เราทาครีมบำรุงอย่างดี มันก็แค่เปลือกที่ห่อหุ้มสิ่งปฏิกูลข้างในเอาไว้
พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพเลย แล้วพอทะลุหนังเข้าไปข้างในล่ะ
ก็จะเจอพวกอวัยวะภายในครับ หัวใจ ปอด ตับ ไต ไส้ใหญ่ ไส้น้อย หนังสือชวนให้คิดว่าอวัยวะพวกเนี้ยถ้าเอาออกมากองไว้ข้างนอก เราจะยังรู้สึกว่ามันสวยงามน่าหลงใหลอยู่ไหม ก็คงไม่ เราคงจะเบือนหน้าเห็นด้วยซ้ำไป
จริงด้วย แล้วหนังสือไม่ได้หยุดแค่นั้นใช่ไหม ยังมีภาคต่อของเรื่องราวในร่างกายเราอีก
มีสิครับ จากการดูชิ้นส่วนก็มาดูกระบวนการที่เกิดขึ้นทุกวันบ้าง บทที่ สี่ การเดินทางของอาหาร อสุภะบนจานข้าว อันนี้ทรงพลังมากสำหรับฆราวาสอย่างเราที่ความสุขส่วนใหญ่อยู่กับการกิน <laughs>
ฟ้าชอบบทนี้มาก คุณพิพัฒน์ธรรมพาเราตามติดชีวิตอาหาร สาม ระยะเลยนะ ระยะที่ หนึ่ง ก่อนกิน อาหารสวยๆ บนจาน เช่น สเต็กเนื้อวากิว แต่ถ้าเราใช้ปัญญามองทะลุไป เราจะเห็นว่ามันเคยเป็นซากของสิ่งมีชีวิตที่ถูกฆ่ามาก่อน ระยะที่ สอง ขณะกิน พอเอาเข้าปากเคี้ยวเคี้ยว มันก็คลุกเคล้ากับน้ำลายกลายเป็นก้อนเละๆ หนังสือตั้งคำถามจี้ใจเลยว่า ถ้าเราคายก้อนอาหารในปากตอนนี้ออกมาวางบนจาน จะกล้ากินกลับเข้าไปอีกไหม ตอบเลยว่าไม่
<laughs> พอเห็นภาพรวมทั้งวัฏจักรแบบนี้ ตัณหาในรสชาติมันลดลงไปเยอะเลยนะ เราจะเริ่มกินด้วยปัญญา คือกินเพื่อหล่อเลี้ยงร่างกายให้มีแรงทำความดี ไม่ใช่กินเพื่อสนองความอยากของลิ้น แล้วพอมีของเข้าแล้ว บทต่อไปก็พูดถึงของที่ออกจากร่างกาย
บทที่ ห้า สิ่งที่ร่างกายขับออกมา บทนี้เปลี่ยนห้องน้ำให้กลายเป็นห้องปฏิบัติธรรมได้เลย
<laughs>
เราต้องทำความสะอาดร่างกายทุกวัน เพราะโดยธรรมชาติแล้วมันไม่ได้สะอาดเลย ตื่นเช้ามาก็มีทั้งกลิ่นปากจากน้ำลายบูด มีขี้ตา ตอนอาบน้ำก็ต้องขัดเหงื่อและขี้ไคลออก ซึ่งก็คือซากเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกไปอีก
ใช่ครับ มันทำให้เราเห็นว่าร่างกายนี้เป็นภาระที่ต้องคอยดูแลทำความสะอาดไม่หยุดหย่อน เราจะดูแลมันต่อไปนะ แต่ด้วยความเข้าใจไม่ใช่ด้วยความหลงไหล แล้วการพิจารณาก็ละเอียดขึ้นไปอีกในบทที่ หก ครับ บทเรียนแห่งความเสื่อมในทุกอิริยาบถ
อ๋อ ยืน เดิน นั่ง นอนใช่ไหม ตอนแรกฟ้าคิดว่าการเจริญสติในอิริยาบถคือแค่ให้รู้ตัวว่ากำลังทำอะไร แต่หนังสือเล่มนี้พาไปไกลกว่านั้น คือให้พิจารณาว่ามีอะไรกำลังเกิดขึ้นกับการเคลื่อนไหวเหล่านั้น ทุกย่างก้าวที่เดิน คือการสร้างแรงกระแทกที่ทำให้ข้อต่อของเราสึกหรอไปทีละนิด การยืนที่ดูนิ่งๆ จริงๆ แล้วคือการที่กล้ามเนื้อต้องต่อสู้กับแรงโน้มถ่วงตลอดเวลา มันเต็มไปด้วยความตึงเครียดที่ซ่อนอยู่ การนั่งที่เราคิดว่าสบาย จริง ๆ คือการกดทับร่างกายทำให้เลือดลมเดินไม่สะดวก เป็นการบั่นทอนสุขภาพช้า
และที่พีคที่สุดคือการนอนครับ หนังสือบอกว่ามันคือบทเทศแห่งมรณะน้อย หรือการซ้อมตาย เพราะท่านอนก็คือท่าเดียวกับซากศพ สติสัมปชัญญะและตัวตนที่เรายึดถือมาทั้งวันมันดับหายไป การพิจารณาแบบนี้จะทำลายความประมาททำให้เราตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างมีความหมายที่สุด
โห ลึกซึ้งมาก แค่อิริยาบถในชีวิตประจำวัน ก็เป็นบทเรียนธรรมะได้ขนาดนี้เลย แล้วยังไม่หมดแค่นี้ใช่ไหม ยังมีการชำแหละที่ลึกกว่านี้อีก
แน่นอนครับ เหมือนเราเปลี่ยนจากมีดผ่าตัดมาเป็นกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนเลย บทที่ เจ็ด พาเราไปมองจนร่างกายเนี้ยเหลือเพียงการประชุมกันของธาตุสี คือดิน น้ำ ไฟ ลม
อธิบายให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยสิมาวิน ว่ามันเป็นยังไง
ก็คือส่วนที่แข็งๆในร่างกายเราเช่นกระดูก กล้ามเนื้อ มันก็คือธาตุดินที่เรายืมมาจากพืชผักและแร่ธาตุในดิน ของเหลวทั้งหมด เช่นเลือด น้ำลาย ก็คือธาตุน้ำที่เรายืมมาจากแม่น้ำและมหาสมุทร ความอบอุ่นในร่างกายก็คือธาตุไฟหรือพลังงานที่เราได้มาจากดวงอาทิตย์ผ่านอาหาร และลมหายใจของเราก็คือธาตุลมที่เรายืมมาจากอากาศรอบตัวชั่วครู่แล้วก็ต้องคืนกลับไป
พอแยกแบบนี้แล้ว ความรู้สึกว่า นี่คือฉัน นี่คือของฉัน มันแทบไม่เหลือเลยนะ เพราะทั้งหมดเป็นแค่ของที่ยืมธรรมชาติมาประกอบกันชั่วคราวเท่านั้นเอง
และด่านสุดท้ายของการปฏิบัติที่หนังสือเล่มนี้นำเสนอก็คือ การเดินทางเข้าสู่ป่าช้าในใจในบทที่ แปด และการมองทะลุหนังเห็นโครงกระดูกในบทที่ เก้า ครับ
สองบทนี้คือที่สุดของความท้าทาย แต่ก็ทรงพลังมากๆ การพิจารณาป่าช้าในใจ คือการใช้จินตนาการที่ประกอบด้วยปัญญา นึกภาพตามการเสื่อมสลายของร่างกายหลังความตาย ตั้งแต่ร่างกายเริ่มขึ้นอืด ปริแตก มีหนอนมาชัย จนสุดท้ายเหลือแต่โครงกระดูก ไม่ใช่เพื่อให้เราหดหู่นะคะ แต่เพื่อให้เราไม่ประมาทในการใช้ชีวิต
และก็ต่อยอดมาสู่การพิจารณาโครงกระดูกในร่างกายที่ยังมีชีวิตอยู่ของเรานี่แหละ หนังสือจะนำภาวนาให้เราค่อยๆ ลอกหนัง เนื้อ เอ็นออกไปในจินตนาการ จนเห็นว่าร่างกายที่นั่งอยู่นี้เป็นเพียงโครงกระดูก แล้วเราก็จะเห็นความจริงที่ว่า ไม่ว่าใครจะสวย หล่อ ขาว ดำ เพศไหน ลึกลงไปข้างในเราทุกคนก็มีโครงกระดูกเหมือนกันหมด แล้วเราจะไปยึดมั่นถือมั่นในความแตกต่างของเปลือกนอกกันทำไม มานะหรือความถือตัวมันจะถูกทำลายลงไปเลย
พอฟังมาทั้งหมด ฟ้าว่าฟ้าเข้าใจแล้วล่ะมาวิน ว่าทำไมหนังสือถึงย้ำนักย้ำหนาในบทที่ สิบ ว่า เป้าหมายคือ วิราคะ ไม่ใช่ความรังเกียจ เพราะการปฏิบัติทั้งหมดนี้มันคือกระบวนการเห็นความจริงซ้ำๆจนจิตมันเข้าใจแล้วยอมรับ แล้วมันก็คลายจากความยึดติดไปเอง มันคือสภาวะที่จิตหายไข้จากความร้อนรุ่มของราคะจริง ๆ
ใช่เลยครับ และเมื่อจิตหายไข้แล้ว เราจะไม่ได้กลายเป็นคนแห้งแล้งนะ แต่หนังสือในบทที่ สิบเอ็ด บอกว่า เราจะค้นพบความงามในรูปแบบใหม่ที่ลึกซึ้งและยั่งยืนกว่าเดิมมาก เราจะเห็นความงามของจิตใจที่สงบ ซึ่งเป็นความสุขที่สร้างได้เองจากข้างใน เราจะเห็นความงามของคุณธรรม เช่น ความเมตตา ความซื่อสัตย์ การให้อภัย และสุดท้ายครับ เราจะเห็นความงามของพระธรรม คือความงามของกฎธรรมชาติ ที่ทุกอย่างเกิดขึ้นและดับไปอย่างเป็นระเบียบ
เป็นการยกระดับรสนิยมทางจิตวิญญาณของเราเลยนะ จากการพอใจในความสุขฉาบฉวย มาสู่การชื่นชมความสุขที่ประณีตและยั่งยืน ซึ่งบทสรุปสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้ก็ได้รวบยอดไว้อย่างคมคายมากเลยค่ะ ว่าการปฏิบัติทั้งหมดนี้ก็คือกระบวนการผ่าตัด เพื่อตัดโซ่ตรวนที่ชื่อว่า กามราคะ ที่ผูกมัดเราไว้กับความทุกข์มาอย่างยาวนานนั่นเองค่ะ
ครับผม และอีกหนึ่งจุดเด่นของหนังสือเล่มนี้ที่คุณพิพัฒน์ธรรมเขียนที่ผมประทับใจมากก็คือ วรรณศิลป์ในการใช้อุปมาอุปไมยครับคำว่าศัลยแพทย์ทางจิตวิญญาณ ยาขม แว่นตานิรภัย ป่าช้าในไก่คำเปรียบเทียบเหล่านี้มันทำให้เรื่องธรรมะที่อาจจะดูซับซ้อน กลายเป็นเรื่องที่เห็นภาพชัดเจน เข้าใจง่าย และน่าติดตามมากๆเลยครับ
เห็นด้วยที่สุดเลยค่ะ สรุปแล้วนะคะสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่รู้สึกเหนื่อยกับการต้องวิ่งตามความสวยความงาม ทุกข์ใจกับการเปลี่ยนแปลงของร่างกายที่ต้องแก่ชราลง หรืออยากจะมีหัวใจที่เป็นอิสระจากความรู้สึกว้าวุ่นใจ หนังสือกายวิภาค อสุภกรรมฐาน ฉบับฆราวาสเล่มนี้ คือคู่มือการผ่าตัดใจที่ยอดเยี่ยม และทำได้จริงในชีวิตประจำวันมากๆค่ะ
และข่าวดีที่สุดก็คือ หนังสือเล่มนี้เป็นอีบุ๊กอ่านฟรีครับ คุณพิพัฒน์ธรรมตั้งใจทำเพื่อเป็นธรรมทาน ท่านผู้ชมสามารถไปดาวน์โหลดฉบับเต็มมาอ่านกันได้เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ สามารถเข้าไปได้ที่ร้านหนังสือออนไลน์ชั้นนำ เช่น Meb Pinto e-Book หรือจะค้นหาใน Google ด้วยชื่อหนังสือ กายวิภาค ตามด้วยชื่อผู้เขียน พิพัฒน์ธรรม ก็จะเจอให้ดาวน์โหลดได้เลยค่ะ
สำหรับวันนี้เวลาของเราสองคนก็หมดลงแล้วนะครับ หวังว่าเรื่องราวจากหนังสือเล่มนี้จะเป็นประโยชน์และเปิดมุมมองใหม่ให้กับทุกท่านนะครับ
อย่าลืมนำแก่นธรรมะดีๆ ไปลองปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าลืม กดไลค์ กด subscribe กดติดตาม และกดแชร์คลิปนี้ เพื่อร่วมกันเป็นสะพานบุญ และเป็นกำลังใจ ให้กับช่องพิพัฒน์ธรรมหนังสือธรรม ที่จะนำงานเขียนหนังสือธรรมะของคุณพิพัฒน์ธรรม มาเผยแพร่ให้กับกัลยาณมิตร กัลยาณธรรม ได้รับฟัง และเรียนรู้ธรรมะดีๆต่อไป ด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ